การทำลายกรอบเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่ผมพูดเรื่องการล้มเลิกโครงสร้างการทำงานแบบเดิมๆ ก็เพราะพนักงานชอบทำงานกันเป็นฝักเป็นฝ่ายแบ่งระดับชั้น คอนเซปต์ของตึกสำนักงานใหม่นี้ก็เพื่อให้พนักงานได้สื่อสารกันมากขึ้น ให้เหมือนสำนักงานที่เข้าไปอยู่ในสวนสนุก ไม่ใช่แค่การติดตั้งเครื่องเล่นในสำนักงานนะครับ แต่เหมือนในซอกเล็กๆของสวนสนุกมีห้องทำงานซ่อนอยู่เท่านั้นเอง ตอนนี้เรามอบเงินบริจาคให้กับ Community Chest of Korea ชื่อมูลนิธิว่าดอกผลแห่งความรักอยู่ครับ ครั้งนี้เราได้มอบเงินบริจาคจำนวน สองร้อยหกสิบ ล้านบาท เอ่อ โดยเราจะเน้นให้การช่วยเหลือกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคน เราตั้งใจจะทำลายความคิดเดิมๆ เกี่ยวกับธุรกิจขายตรง ให้ธุรกิจขายตรงสามารถเอาคุณภาพและราคาของสินค้าเข้าสู้กับช่องทางการกระจายสินค้าอื่นๆให้ได้ ผู้บริโภคเขามีเรื่องกังวลอยู่นะครับ นั่นก็คือข้อมูลของผู้จำหน่ายมันเยอะแยะเหลือเกิน อะโทมี่จึงอยากทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ผู้บริโภค เพื่อเติมเต็มข้อบกพร่องของธุรกิจแบบแพลตฟอร์มให้สมบูรณ์ ให้กลายเป็นธุรกิจที่เรียกว่า Post Platform Business ตอนนี้ธุรกิจแบบแพลตฟอร์มเช่น Amazon Alibaba เขามีผู้จำหน่ายและผู้ซื้อจำนวนมากอยู่ในมือ ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้ซื้อต้องคิดหนักว่าจะซื้อกับผู้ขายเจ้าไหนดี ขอแค่เราเอาชนะปัญหาข้อนี้ได้ พวกเราก็จะสามารถแซงหน้าธุรกิจประเภทนี้ได้แน่นอนเลยล่ะครับ สิ่งที่พวกเราตั้งใจจะทำคือ การเป็นช่องทางกระจายสินค้าครอบจักรวาล ให้อะโทมี่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของทุกช่องทางการกระจายสินค้าครับ